นะวิชาหน้าที่พลเมืองนะลูกเราจะเรียนเรื่องบทบาทหน้าที่ของพลเมืองในการเลือกตั้ง นะ อยู่ในหนังสือนะลูกแล้วเปิดหนังสือไปในหนังสือสังคมหน้า68การเลือกตั้งคืออะไร การเลือกตั้งคืออะไรนะ เราคงจะได้ยินคำนี้มาบ่อยมากไปเลือกตั้งอย่าลืมไปเลือกตั้งอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคุณพ่อคุณแม่ไปเลือกตั้งการเลือกตั้งมันก็จะมีเนาะมีอยู่หลายครั้งแล้วก็เลือกอยู่หลายประเภทนะแต่หลักๆที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นเลือกสสนะลูกคราวนี้ การเลือกตั้งนี่คืออะไรนะการเลือกตั้งก็คือการที่ประชาชนเนี่ยใช้สิทธิ์ของตนเอง ใช้สิทธิ์ของเราลงคะแนนเสียงเลือกตัวแทนเพื่อทำหน้าที่แทนตัวเองในการปกครองประเทศ เช่นการเลือกตั้งสสหรือว่าเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยอันนี้สสนะลูกหลายคนสับสนสสกับสวสวเนี่ยก็คือการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา วอแหวนก็คือวุฒิวุฒิหมายถึง ทรงวุฒินะวุฒิกับภูมิมันก็จะมีวัยวุฒิกับคุณวุฒิ วัยวุฒิก็คืออายุคุณวุฒิก็คือความรู้คราวนี้ เรามาดูตรงนี้ก็คือการเลือกตั้งก็คือการลงคะแนนเสียงเลือกตัวแทน นะเราจะต้องเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่แทนเราเราอยากได้ใครเราเห็นว่าคนนี้เนี่ยอุ้ยมีแนวคิดที่ดีตรงกับเราเลยเราจะเลือกเขาเข้าไปทำหน้าที่แทนเราอย่างเงี้ย นะลูก นี่คือการเลือกตั้งนะก็คือการลงคะแนนเสียงเลือกตัวแทนนั่นเอง คราวนี้ มาดูว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันสำคัญยังไงนะลูกการเลือกตั้งมันสำคัญยังไงการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนมีอำนาจในการปกครองประเทศเท่ากันประชาชนทุกคนมีอำนาจในการปกครองประเทศ นะแต่ว่าในสภาพสังคมปัจจุบันเราเนี่ยคนเยอะใช่ไหมลูกคนเยอะเป็น 60-70 ล้านคนเนี่ยถ้าจะให้ทุกคนแบบปกครองกันเองปกครองใครปกครองเรามันก็คงจะวุ่นวายน่าดูใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่สามารถปกครองประเทศพร้อมกันได้จึงต้องมีการเลือกตั้ง นะการเลือกตั้งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมในการปกครองก็คือมีส่วนร่วมในการเลือกคนเข้าไปทำงานแทนเราเนาะก็จะใช้คนกลุ่มหนึ่งนะเพื่อทำหน้าที่ปกครองประเทศแทนทุกคนโดยที่ทุกคนก็มีส่วนร่วมในการเลือกคนคนนั้นเข้าไปทำหน้าที่มาดูต่อการเลือกการมีส่วนร่วมของพลเมืองในการเลือกตั้งเนี่ยนะเราจะมีส่วนร่วมได้ยังไง เนาะเราจะมีส่วนร่วมได้ยังไงแน่นอนว่าเราจะต้องไปใช้สิทธิ์ เราจะต้องรักษาสิทธิ์ในการเลือกตั้งของเรานะลูกเพราะว่าอะไรเราถึงต้องรักษาสิทธิ์เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ นะประชาชนส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ย มักจะไม่ค่อยให้ความสนใจในการเลือกตั้งเนาะในช่วงที่ผ่านมานะเราจะต้องรักษาสิทธิ์โดยการเลือกอะไรดีเลือกคนที่ดีแล้วก็คนที่มีความสามารถเนี่ยเข้าไปบริหารประเทศแทน นะลูกนี่คือการรักษาสิทธิ์นะแล้วก็หรือมีการมีส่วนร่วมนั่นแหละ นะสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราจะต้องรักษาสิทธิ์ในการเลือกตั้ง แต่ตอนนี้เรายังเลือกตั้งไม่ได้นะลูกเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะเลือกได้ตอนไหน
เลือกตั้งได้ตอน18ปีขึ้นไป
ใช่ตอนที่เราอายุ18ปีขึ้นไปนะลูกคราวนี้เรามาดูในเนื้อหาก่อนอ๋อการมีส่วนร่วมก็คือเรามีส่วนร่วมก็คือเราไปรักษาสิทธิ์ใช่ไหมคราวนี้ถ้าเราจะรักษาสิทธิ์นะลูกเราจะต้องทำยังไง นะเราจะต้องทำยังไงเรามาดูซิว่าก่อนการเลือกตั้งเราจะต้องทำอะไรบ้างนะลูกในหนังสือตรงนี้ก็จะมีบอกไว้อยู่นะอันนี้ครูสรุปมา อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้อง ติดตามข่าวสารก่อนเลย
หนังสือหน้าไหนเหรอคะครู
หน้า69ลูก อยู่หน้า69นะตอนนี้นะอันดับแรกเราจะต้องติดตามข่าวสารการเลือกตั้งว่าเขาจะมีการเลือกอะไรเลือกสสสวอบจหรืออะไรก็ว่าไปเนาะเราต้องติดตามข่าวสารว่าเขาจะเลือกกันวันไหนเลือกของหน่วยงานอะไรนะลูกอันดับแรกเลยนะติดตามข่าวสารนะ สองเราจะต้องศึกษาประวัติผู้ลงสมัคร เราจะต้องรู้นะลูกว่าเขาเป็นใครมาจากไหนจบการศึกษาในด้านอะไรเขามีประวัติการทำงานแบบไหน นะเราต้องรู้ประวัติของเขาด้วยไม่ใช่ว่าพอไปถึงเอ๊ะจะเอาใครดีนะไปถึงไม่ได้ดูมาก่อนแล้วว่าใครเป็นยังไงไปถึงก็เลือกเลือกเลือกเลยนะแบบนั้นอาจจะทำให้เราเลือกผิดคนได้หรือไม่ก็ ตัดสิทธิ์คนที่มีความสามารถได้นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูให้ดีศึกษาประวัติของผู้ลงสมัครด้วยอันนี้คือก่อนเลือกตั้งนะ สามเราจะต้องกระตุ้นให้ทุกคนสนใจในการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของเรานะใกล้ตัวเลยคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยอย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะว่าจะเลือกตั้งแล้วนะอย่าลืมไปดูนะว่าเลือกใครอะไรยังไงไปดูนะชอบใครใครทำงานยังไงนะลูกอันนี้เราจะต้องกระตุ้นด้วยนะเป็นหน้าที่พลเมืองของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือรณรงค์การออกไปเลือกตั้งนะการใช้สิทธิ์ สี่เราจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองด้วยนะลูกก็คือไปเช็คดูว่าเราเนี่ย มีรายชื่อไหมนะเราสามารถเข้าไปเลือกตั้งในรอบนี้ด้วยได้ไหมต้องตรวจสอบถ้าไม่มีเราจะต้องไปแจ้งที่เจ้าหน้าที่สอบถามว่าทำไมเราถึงไม่มีชื่ออาจจะตกหล่นหรือเปล่านะหรือว่าไม่มีเพราะอะไรเขาก็จะได้ให้เหตุผลเราได้ นะถ้าเราไม่ตรวจสอบก่อนพอไปถึงวันเราไปถึงแล้วปุ๊บจะไปกาอ้าว ไม่มีชื่อทำไงดีก็จะวุ่นวายในวันจริงนะเพราะฉะนั้นก่อนการเลือกเราก็จะต้องมีการตรวจสอบด้วย คราวนี้5ก็คือสอดส่องการทุจริต นะ เราจะต้องสอดส่องการทุจริตนะลูกเราจะ เห็นใช่ไหมการทุจริตอย่างเช่นอะไร การ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็คือการที่สมมติว่ามีคนนึงเขาจะลงเลือกตั้งใช่ไหมแล้วเขาก็จะมาบอกว่า เลือกผมหน่อยนะผมจะให้500นะให้ตังค์500 บาทอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือการซื้อสิทธิ์ก็คือเขาเอาตังค์มาซื้อสิทธิของเราถ้าเรารับนะแล้วเราเลือกเขาเพราะเขาให้เงินเราก็จะเป็นการขายเสียงก็คือขายเสียงของเราเสียงในการเลือกของเราคะแนนเสียงของเราให้เขาไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะลูกนะคราวนี้เราก็ไม่ควรจะทำเนาะแล้วก็เราก็ควรจะสอดส่องด้วยว่ามีใครทำมีใครมาซื้อสิทธิ์ขายเสียงไหมแต่ถ้ามีไม่ใช่ว่าเราจะเดินเข้าไปหาเขาตรงๆแล้วก็บอกหยุดนะอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะลูกมันอันตรายเกินไปนะ เราจะต้องใช้การไปแจ้งกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าแจ้งคนที่เกี่ยวข้องต่างหากนะเราอย่าไปลงมือ เองนะเราจะอย่าแบบไปเข้าไปคุยกับเขาโดยตรงเองไม่ได้นะมันเสี่ยงเกินไป ต่อไปเราไปดู ระหว่างการเลือกตั้ง ระหว่างการเลือกตั้งนะลูก มาดูกันระหว่างการเลือกตั้งเนี่ย หนึ่งก็คืออันนี้คือช่วงที่เขากำลังเลือกตั้งกันนะช่วงที่ใกล้จะเลือกตั้งกันละ หนึ่งเราจะต้องไปรับฟังนโยบายนะ ก่อนที่เขาจะเลือกเนี่ยผู้ลงสมัครเขาจะมาหาเสียงก็คือเขาจะมาประกาศนโยบายว่า พรรคของเราอย่างงู้นอย่างนี้นะใครเลือกเราเราจะ ให้ทุกคนมีสิทธิ์รักษาฟรีนะจ่ายแค่30 บาทรักษาได้ทุกโรคอันนี้จะเป็นนโยบายของรัฐนะนโยบายของผู้ลงสมัครที่ผ่านๆมาอย่างที่เราเห็นเนาะเขาก็จะมาแจ้งนโยบายให้เราฟังว่าถ้าเลือกเขาแล้วเขาจะทำอะไรบ้าง เลือกแล้วถ้าสมมติเป็นในชุมชนใครเลือกพรรคเราเราจะช่วยให้บำรุงถนนนะที่สาธารณะให้มันดียิ่งขึ้น นะจะสร้างสวนสาธารณะนู่นนี่นั่นเขาก็จะมาอธิบายให้เราฟังว่าถ้าเขาได้เป็นนายกหรือว่าได้เป็นสสแล้วเขาจะทำอะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปรับฟัง นะแล้วเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเลือกคนนี้เขาจะทำแบบนี้เลือกคนนี้เขาจะทำแบบนี้เราก็จะได้ตัดสินใจได้ว่าเราอยากได้แบบนี้นะเราก็จะเลือกคนนี้นะลูกอันนี้คืออย่างแรกเลยก็คือเข้าไปรับฟังนโยบายของเขา สองสอดส่องการทุจริตอีกสอดส่องอีกละเมื่อกี้ก็สอดส่องใช่ไหมคราวนี้สอดส่องอีกแล้วเพราะว่าอะไร ในระหว่างการเลือกตั้งก็อาจจะมีการทุจริตได้เหมือนกันนะ สามก็คือเชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะเหมือนกันเลยกับเมื่อกี้ที่เรา บอกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าว่าเขาจะเลือกตั้งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพอถึงวันเราก็ต้องไปด้วยกันไหมนะบอกเพื่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมเตือนคนในครอบครัวว่าวันนี้เขาเลือกตั้งกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะลูก สี่ก็คือไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง ไม่ว่าจะเลือกตั้งสสสว นายกอบจนายกอบตอะไรก็ตามนะเราควรจะไปเลือกตั้งทุกครั้ง นะลูกไปรักษาสิทธิ์นะเพราะว่าการที่เราไม่ไปเลือกตั้งมันก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองบางอย่าง เราไม่สามารถลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นะไม่สามารถลงสมัครเป็นกำนันได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่ นะก็จะมีอยู่ คราวนี้ ห้าก็คือติดตามการนับคะแนนเสียง นะไปดูได้ว่าเอ๊ะใครได้ใครชนะนะแล้วก็ตอนที่เขานับเขาก็จะนับแบบให้เราเห็นชัดๆนะทุกคนสามารถไปดูได้เขาก็จะล้วงบัตรออกมาจากกล่องทีละใบแล้วก็จะมาเบอร์อะไรบัตรนี้เบอร์หนึ่งเขาก็จะการนับคะแนนกันไปเรื่อยๆนะ คราวนี้ถ้าสมมติว่าคนที่เราเลือกไม่ได้แล้วทำไง ตามหลักประชาธิปไตยต้องทำยังไงลูกถ้าสมมติคนที่เราเลือกไม่ได้เราจะต้องยอมรับหรือว่าเราจะต้อง ไปโต้เถียง
ยอมรับค่ะ
เราก็ต้องยอมรับ
ยอมรับค่ะ
ลูกถูกต้องแล้วเราก็จะต้องยอมรับเสียงข้างมากเนาะต่อให้คนที่เราเลือกคนที่เราชอบไม่ได้เราก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะตามหลักเนาะ โอเค อันนี้คือระหว่างการเลือกตั้งเนาะต่อไปเราไปดูหลังการเลือกตั้งล่ะ นะหลังการเลือกตั้งล่ะก็มี2อย่าง หลังการเลือกตั้งอย่างที่1เลยก็คือ เราจะต้องติดตามการทำงานของสสหรือว่าคนที่เราเลือกเข้าไป เขาทำตามนโยบายที่เขาบอกว่าเราไว้หรือเปล่านะเขาบอกว่า เขาจะทำถนนเขาจะปรับปรุงถนนให้มันเป็นถนนลาดยางเอ๊ะแต่ทำไมจะหมดวาระแล้วยังไม่ทำสักทีนะเราก็อาจจะยื่นหนังสือได้ว่าไหนบอกว่าจะทำอย่างเงี้ยนะทำตามพันธสัญญาที่ได้ให้เอาไว้ทำไมไม่ทำนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะเป็นการผิดสัญญาแบบเนี้ยสมัยหน้าเราก็อาจ นี่บอกคนนี้เขาเคยลงเลือกตั้งแล้วเขาบอกว่าเขาจะทำแต่เขาไม่ทำเนี่ยรอบหน้าก็คงจะไม่เลือกเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีสิทธิ์ได้แล้วต้องติดตามการทำงานของเขาด้วยนะลูกว่าเขาทำประโยชน์จริงไหมเขาทำตามที่เขาพูดไว้จริงไหมนะ คราวนี้สองก็คือเราสามารถร่วมลงชื่อถอดถอนได้เมื่อมีการทุจริต นะสมมติว่าเห็นว่าสสคนนี้ทำผิดนะมีการโกงเงินนะจะเอามาทำถนนเนี่ยบอกว่าจะทำถนนใช่ไหมเบิกงบมาเรียบร้อยแล้วนะ5 ล้าน10 ล้านก็ว่าไปแต่ยังไม่ทำเลยทำจริงๆทำไปแค่ล้านเดียวที่เหลือหายไปไหนตั้ง9 ล้านอย่างเงี้ย เราก็สามารถร่วมลงชื่อถอดถอนได้แต่ว่าถ้าเราไม่ไปเลือกตั้งเราลงชื่อไม่ได้นะลูกเราถอดถอนไม่ได้นะถ้าเราไม่ได้ไปเลือกตั้งเราก็จะเสียสิทธิ์ในการถอดถอนด้วยเหมือนกัน นะ อันนี้ก็คือหลังเลือกตั้งเนาะ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกนิดนึงก่อนที่จะไปแบบฝึกกันวันนี้นะคุณสมบัติของผู้เลือกตั้งนะลูกหนังสือจะอยู่หน้าที่70นะ คุณสมบัติมีอะไรบ้างหนึ่งเลยจะต้องมีสัญชาติไทย สัญชาติไทยถ้าเป็นคนที่เปลี่ยนสัญชาตินะเป็นคนต่างประเทศแล้วมาขอสัญชาติไทยเนี่ยจะต้องได้สัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่า5 ปีต่อไปข้อที่2ก็คือมีอายุไม่ต่ำกว่า18 ปีในวันเลือกตั้ง ต้องในวันเลือกตั้งด้วยนะสมมติว่าปีนี้เขาจะเลือกตั้งวันพรุ่งนี้ จริงๆเราก็จะอายุครบ18ในปีนี้แหละแต่อายุเราจะครบ18ในวันมะรืนซึ่งมันเลยวันเลือกตั้งไปเราก็จะยังเลือกไม่ได้นะลูกเราจะต้องรอให้เราครบ18ปีบริบูรณ์หรือว่า18ปีเต็มนะลูกต่อไปเราจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง การเลือกตั้งเขาก็จะจัดเป็นหลายเขตใช่ไหมเขาจะแบ่งเป็นเขตใช่ไหมลูกไม่ใช่ว่าเราจะเลือกตั้งสสทุกคนนะเราก็จะเลือกเฉพาะสสในเขตของตัวเองคราวนี้
อืม
สุดท้ายก็คือคุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดก็ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงนั้นเขามีกำหนดอะไรอื่นๆหรือเปล่าแต่หลักก็จะมีแค่3ข้อนี้ นะลูกหลักๆก็จะมีแค่3ข้อนี้ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการลงเลือกตั้งจริงๆแล้วในเทอมนี้ลูกเราจะเลือกตั้งกันนะเราจะเลือกตั้งสภานักเรียนกันนะจะเป็นการจำลองการลงคะแนนเสียง ถึงเราจะยังไม่ได้เลือกตั้งเพราะว่าอายุเราจะต้องเหลืออีกกี่ปีประมาณ8ปีถึงจะได้เลือกตั้งใช่ไหม แต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกตั้งสภานักเรียนแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่โรงเรียนเราจะได้จัดไหมถ้าสมมติว่าโควิดมันหายไปเราจะจัดกันแน่นอนนะ หรือว่าเราไปอยู่มัธยมแน่นอนว่าเราต้องเลือกแน่นอนเราจะทำยังไงคราวนี้ ขั้นตอนเหมือนกันเลยกับการเลือกตั้งนายก องค์การบริหาร
คนเหรอคะ
เหมือนกันเลยนะมาดูหนึ่งก็คือเราจะต้องไปตรวจสอบรายชื่อก่อนวันเลือกตั้งเขาก็จะแปะประกาศไว้ว่าใครมีชื่อที่สามารถเลือกตั้งได้ครับเราก็ไปดูชื่อเราก่อนโอเคมีชื่อแล้วเหมือนเราจะเข้าห้องสอบใช่ไหมลูกเสร็จแล้วได้ชื่อแล้วจุดที่สองเราก็ไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ นำบัตรประชาชนสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลือกตั้งก็การแสดงตัวคือบัตรประชาชนถ้าเป็นนักเรียนก็อาจจะใช้บัตรนักเรียน นะลูกในการเลือกตั้งในการแสดงตนนะ พอเราเอาบัตรไปแสดงกับเขาปุ๊บเขาก็จะให้บัตรเรามาเราก็จะได้รับบัตรโดยการรับบัตรของเรานั้นก่อนที่เราจะได้บัตรมาเราจะต้อง ปั๊มลายนิ้วมือด้วยว่าเรารับบัตรไปแล้วจะต้องใช้ลายนิ้วมือจริงๆของเรานะในการรับบัตรเลือกตั้งมานะลูกพอได้บัตรมาปุ๊บทำไงเราก็เข้าคูหาอันนี้เขาเรียกว่าคูหาที่มีฉากกั้นขึ้นมาเล็กๆเนี่ยนะฉากกั้นขึ้นมาให้เราเนี่ยเข้าไปกาโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเราเลือกใครนะมันเป็นความลับ นะลูกมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเรา เขาจะไม่รู้ว่าเราเลือกใครนะแล้วเราก็ต้องกากบาทเพียงเครื่องหมายเดียวคือเลือกได้แค่เบอร์เดียวนะลูกไม่ใช่ว่าเขาลงสมัคร5คนอุ้ยคนที่1ก็ชอบคนที่2ก็ชอบโอเคเลือกทั้ง2คนเลยแล้วกันเรามีสิทธิ์เลือกได้แค่คนเดียวนะลูกถ้าเราเลือก2คนพร้อมกันแบบนี้ปุ๊บบัตรเลือกตั้งของเราจะกลายเป็นบัตรเสียทันทีก็คือเราจะบัตรของเราจะไม่ถูกนับเป็นคะแนนสุดท้ายแล้วพอเรากาเสร็จปุ๊บเราต้องพับบัตรให้ดีนะเขาก็จะมีวิธีการพับแนะนำให้อยู่พับเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาหย่อนลงในหีบด้วยตนเองนะ ไม่ใช่ว่าเอาฝากส่งหน่อยสิรีบมากเลยเดี๋ยวจะกลับนำไปฝากส่งไม่ได้นะเราต้องเอาไปหย่อนลงในหีบหย่อนลงในกล่องด้วยตนเอง นะลูกเสร็จแล้วเขาก็จะเอากล่องนี้แหละไปนับคะแนนเปิดเผยต่อสาธารณชน นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เนาะอันนี้คือขั้นตอนการเลือกตั้งนะลูกคราวนี้ใครมีคำถามเดี๋ยวเราไปดูกันในแบบฝึกของเราเนาะอ้าว
ถือว่าวัน
มาดู เรามาดูในตอนที่1เราเรียนไปแล้วเนาะตอนการเลือกตั้ง นะอ้าวมาดู เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยจำแนกข้อความแล้วเขาจะให้เราพิจารณาข้อความกันก่อน มาดูข้อความกันก่อนที่เขากำหนด นะก็คือเลือกตัวเลขนั่นแหละลูกไปเติมนะ เลือกตัวเลขไปเติมเรามาดูก่อนอันแรกเลย ติดตามข่าวหาเสียงของพรรคการเมือง การติดตามข่าวเนี่ย การติดตามข่าวเนี่ย เป็นช่วงอยู่ในช่วงไหนช่วงก่อนเลือกตั้งระหว่างเลือกตั้งหรือว่าหลังเลือกตั้ง
หลังเลือกตั้ง
หลังเลือกตั้งเหรออ้าวเรามาดูก่อนคนที่บอกว่าหลังเลือกตั้ง
ครับ
ติดตามข่าวหาเสียงช่วงก่อนช่วงระหว่างหรือว่าช่วงหลัง
ก่อนค่ะ
ก่อนค่ะ
ก่อนไหม
ก่อน
ก่อนไหม มันจะคาบเกี่ยวกันนิดนึงนะลูกใครตอบก่อนก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะแต่จริงๆแล้ว มันจะอยู่ในระหว่างการเลือกตั้งด้วยนะลูกเพราะว่าอะไรเราลองดูในหนังสือเราก็ได้นะ69เนาะ เขาจะบอกว่าข้อหนึ่งเลยเนี่ยคือรับฟังการหาเสียงของผู้สมัคร ถ้าเราไปดูการหาเสียงของผู้สมัครเนี่ยมันจะอยู่ในระหว่างช่วงการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น การติดตามการหาเสียงเนี่ยจะอยู่ในช่วงระหว่างการเลือกตั้ง นะแต่ว่า ข้อ2การติดตามข่าวเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ย นะอันนี้ติดตามข่าวเฉยๆไม่ใช่การหาเสียง
ก่อน
ที่เขาจะบอกว่าเลือกอะไรเลือกวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน
มันจะเป็นก่อนระหว่างหรือว่าหลัง
ก่อน
จะเป็นก่อนใช่ไหมลูกอันนี้จะเป็นก่อนเลือกตั้งนะ เป็นก่อนเลือกตั้ง อ้าวเรามาดูเดี๋ยวครูจะลอง โก้ มาดูตรงนี้ลูกโก้การติดตามผลการทำงานของนักการเมืองเนี่ย มันจะอยู่ก่อนเลือกตั้งระหว่างเลือกตั้งหรือว่าหลังเลือกตั้งลูก
หลังเลือกตั้งค่ะ
หลังเลือกตั้งถูกต้องนะถูกต้องหลังเลือกตั้งเราก็เอาเลข3ไปเติมเพราะว่าเขาจะต้องได้รับเลือกตั้งก่อนใช่ไหมเขาถึงจะทำงานได้เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูหลังการเลือกตั้งเท่านั้นมาดูตอนที่2เขาให้เราวิเคราะห์ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วครูรีบนิดนึงนะ เรามาวิเคราะห์กัน เขาบอกว่าให้เราวิเคราะห์ จาก เรื่องราวที่กำหนดเนี่ยนะเรามาดูเรื่องแรกกันก่อน อันนี้ครูจะทำให้ดูแค่เรื่องเดียวตัวอย่างแค่เรื่องเดียวนะเรื่องที่สองเราไปทำมาเองนะลูกเรามาดูเขาบอกว่าผู้รับสมัครเลือกตั้งเข้ามาหาเสียงในหมู่บ้านพร้อมทั้งแจกแผ่นพับข้อมูล ว่าเขาจะทำอะไรบ้างแจกบอกนโยบายเขานู่นนี่นั่นนะบอกประวัติและนโยบายของผู้สมัครแต่ชาวบ้านไม่ให้ความสนใจการเข้ามาหาเสียงของผู้สมัครเลยไม่มีใครไปดูเลยนะเรามาดูซิว่าข้อถามว่าข้อที่หนึ่ง ชาวบ้านปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ได้ถูกต้องหรือไม่ถูกไหมลูก
ไม่ค่ะ
เขาทำถูกไหมไม่ถูกไม่ถูกต้องใช่ไหมนะเขาละเลยหน้าที่ของตัวเอง
ไหน
นะเราต้องบอกว่าไม่ถูกต้อง แต่เราจะต้องบอกเหตุผลด้วยนะว่าทำไมมันถึงไม่ถูก ครูอยากจะหัดฝึกให้เราบอกเหตุผลด้วยเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ถูกรู้อยู่แก่ใจแต่ว่าอธิบายไม่ได้ว่าทำไม
เพราะละเลยหน้าที่ตัวเอง
ถูกต้องอาจจะบอกว่าเพราะละเลยหน้าที่ก็ได้เพราะ อาจจะทำให้ขาดข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกอาจจะทำให้ไม่ทราบถึงข้อมูลของนักการเมืองนะไม่ทราบนโยบายของผู้ลงสมัครอะไรเงี้ยเขาละเลยการทำหน้าที่อย่างเงี้ยได้หมดเลยเหตุผลให้เราลงไปได้เลยนะ ทำไปด้วยเลยนะปันปันนะทำไปด้วยเลยนะ อ้าว มาดูให้ถูกเพราะอะไรให้เราไปนะเพราะอะไรก็ว่าไปนะ คราวนี้ข้อ2เนี่ยหากนักเรียนเป็นชาวบ้านนักเรียนจะปฏิบัติอย่างไร นะเราจะปฏิบัติยังไงลูก จะต้องทำยังไงดี ไป รับฟัง นโยบายใช่ไหมลูกเพื่ออะไรล่ะ เพิ่มอีกได้ไหม นะเป็นการให้เหตุผลอีกเหมือนกันนะเพราะหรือเพื่อเนี่ยก็เป็นเหตุผลเหมือนกัน เพื่อเราจะได้มีข้อมูลใช่ไหมลูก
จะได้ทราบรายละเอียดของ การ เลือกตั้งได้นะคะ
ได้ลูกได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันนะไม่มันคำตอบมันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเหมือนครูเป๊ะๆถึงจะถูกนะลูกมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะถึงมันจะเป็นแนวเดียวกันอยู่ก็จริงแต่ว่าสำนวนหรือว่าการใช้คำหรือว่าการให้เหตุผลเนี่ยต่างกันได้ไม่ได้หมายความว่าเราตอบไม่เหมือนครูเนี่ยมันจะผิดไม่ใช่นะเราจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะลูกการที่เราตอบคำตอบของเรามาเองนั้นมันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าครูจะได้รู้ว่าเรามีความคิดแบบไหนเราคิดถูกหรือคิดต่างจากคนอื่นยังไงนะหรือว่าคำตอบที่เราตอบมานั้นมันไม่ถูกครูก็จะได้รู้ว่าอ๋อเรายังไม่มั่นใจนะไม่แม่นในเรื่องพวกนี้นะเพื่อจะได้มีข้อมูล ในการตัดสินใจ
อย่างน้อยเราอายุไม่ถึงแล้วก็ไปฟังเผื่อตอนโตเราจะได้ นั่นได้
ก็ได้เหมือนกันนะก็ดีเหมือนกันนะลูกไปหาประสบการณ์นะไปหาประสบการณ์ไป เขาบอกว่า10ปากว่าไม่เท่าหนึ่งตาเห็นใช่ไหมฟังที่ครูพูดไปเนี่ยฟังครู10คนพูดก็ไม่เหมือนกับการที่เราได้ไปดูจริงๆ ครั้งเดียวนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะในการทำเนาะคราวนี้เรื่องที่สองให้เราไปตอบเองนะลูกมันก็จะต่างกันนิดนึงเนาะมันจะต่างกันนิดนึง นิดเล็กน้อยนะใครมีคำถามอะไรไหมครูจะไปแล้วนะมันจะหมดเวลาแล้วลูกมันจะตัดถ้าตัดก็คือมันหมดเวลานะ
เหลืออีกแค่2 นาทีเองครู
น่าเหลือ2 นาทีมีใครมีคำถามไหมลูกมีไหม
แล้วครับแป๊บนึง
มีไหมปันใครมีคำถามอะไรไหม
ไม่ครับผมไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม โอเคเดี๋ยวภาพนี้ไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะลูกนะ